บาลจันส่งสรุปไปให้แล้วนะ ซึ่งจะทำให้จำง่ายขึ้น มีแบ่งเป็นกลุ่มละหมื่นกลุ่มละสองหมื่นอะไรต่างๆอ่ะได้รับแล้วเนาะ นะครับ ไปดูไฟล์ตรงนั้นนะครับ ส่วนพรบยาก็คงไม่ต้องซีเรียสมาก ปีผ่านๆมาก็ไม่ค่อยออกออกข้อสองข้อ อย่างมากก็ข้อเดียวค่าปรับ นะครับ เออ ลืมอีกอันหนึ่งที่อยากบอก เรื่อง ใบอนุญาตค่าใบอนุญาต ถ้าการประกอบโรคศิลป์เนี่ยค่าใบอนุญาตที่เก็บจริงเท่าไหร่ สมมุติเราสอบได้ใบประกอบโรคศิลป์เนี่ยเราจะต้องไปเสียเท่าไหร่
ห้าร้อย
ห้าร้อยแล้วบวกอีกยี่สิบคือค่าคำร้องนะ ที่เราไปเสียห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนสถานพยาบาลน่ะ ถ้าเปิดสถานพยาบาลเนี่ย ประเภทไม่รับผู้ป่วยค้างคืนเนี่ยจะเสียเท่าไหร่ครั้งแรก ทราบไหม เออ มีค่าอะไร ค่าประกอบกิจกับค่า ดำเนิน ประกอบกิจเสียเท่าไหร่ หนึ่งพัน บาทนะจำไว้นะ ค่าประกอบกิจการสถานพยาบาลครั้งแรกเนี่ย หนึ่งพัน บาท แล้วก็ไปเสียอีกทีในปีที่สิบ หนึ่งพัน บาท แต่ผู้ดำเนินการเสียเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ แล้วจะต้องไปเสียอีกทีอีกกี่ปีถึงจะเสีย ปีที่ สองนะครับ เสียสองร้อยห้าสิบ แต่สิ่งที่สถานพยาบาลต้องเสียประจำตลอดก็คือ ค่าธรรมเนียมรายปี เหมือนทะเบียนรถอะ ต้องเสียปีละห้าร้อย ห้าร้อย อันนี้เสียตลอด นะครับ นะนะค่าการเสียค่า ธรรมเนียมต่างๆของสถานพยาบาลมีอยู่สามอัน ส่วนพรบยาเนี่ยก็จะถูกนะ ถ้าตามกฎหมายแล้ว ถ้าผลิตนำเข้าเนี่ยหมื่นบาทไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าขายไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย แต่ในความเป็นจริงแล้วทุกวันนี้เก็บแค่สามร้อยเอง ถ้าขายยาแผนโบราณนะ สามร้อยเอง นะครับ อันนี้ก็ฝากตรงนี้ไปด้วย ถ้าเขาออก ส่วนค่าสอบใบอนุญาตของ เอ่อ ค่าสอบ ความรู้ ค่าทดสอบความรู้ของการประกอบโรคศิลป์นี่เสียเท่าไหร่ที่ผู้คุณเสีย
ห้าร้อย
ห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบ รวมทั้งค่าคำร้อง แต่กำหนดในท้ายพระราชบัญญัติเท่าไหร่ จำได้ไหม ไม่เกิน สองพัน บาท นะ ไม่เกิน สองพัน บาทที่กำหนดไว้ แล้วก็ ท้ายพระราชบัญญัติกำหนด ค่าขอใบอนุญาตใบประกอบโรคศิลป์ไม่เกิน สามพัน บาท แต่เก็บ ห้าร้อย นะ อันนี้เป็นอำนาจใครที่เป็นคนกำหนดเก็บ ห้าร้อย เนี่ย อำนาจใคร
การวิชาชีพ
no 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 no
เป็น
<laughs> ใครใคร กำหนดค่าธรรมเนียมนะใคร
รัฐมนตรี
เออ รัฐมนตรี <laughs> ต้องระวังให้ดี นะครับ แล้วก็พนักงานเจ้าหน้าที่ก็มีอำนาจคล้ายๆกันนะครับ นะเข้าไปตรวจยึดอายัดอะไรต่างๆได้เป็นพนักงานประมวลกฎหมายอาญาต้องได้รับแต่งตั้งจากใครครับ พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ย
การเจ้าที่ ก็รัฐมนตรี
เออรัฐมนตรีครับ โอเคก็อันนี้ก็เป็นสรุปทั้งหมดในส่วนนี้นะ ก็ไปดูไปจะไปปริ้นออกมาหรือจะดูเปรียบเทียบนี้ก็ได้ หวังว่ากฎหมายเราคงจะได้คะแนนที่ดีๆ นะก็จะได้ดึงให้คะแนนเราสูงขึ้น นะครับ
ง่ายง่ายกว่าจำจุดนวดอีก
<laughs> ใช่ใช่แล้วตอนนี้เป็นไงจำจุดนวดได้เท่าไหร่กันแล้ว
ยังมึนๆอยู่
<laughs>